ลินินตรงนี้มีสลามด้วย ว้าว สนุกไหม ไปเล่นซ่อนแอบกันนะหนึ่งสองสาม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเรือสไลเดอร์
โอ้ใช่ได้เลย
พาเด็กน้อยมาเล่นด้วย ลินินตรงนี้มีสลามด้วย
โอ้ตัวนี้ตัวนี้มีฉลามครับทุกค้น
โอ สลามกินแล้วสลามกินแล้วไปไหนกันหมด โอ้ยสลามขี้ออกมาแล้ว ตอนนี้ลินินกำลังจะลงอุโมงค์น้ำไปเลยลงไป เร็วเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันมาเลย หนึ่งสอง ชแวบ อ้าวทำอะไรกันสองคนนี้
Okay.
ว้าว สนุกไหม โอ้ล้มแล้ว มีห่วงด้วยอันนี้มีห่วงด้วย วงเล็กสีฟ้าสีเหลืองวงกลาง แล้วก็สีแดงวงใหญ่ ลินินเป็นแยแมงมุมเอาปีนแยแมงมุมปีน
Okay.
เอาเร็วๆแยแมงมุมเอา มีสองตัวแยแมงมุมมีสองตัว ระวังตกด้วยนะแยแมงมุม อันนี้แยแมงมุมของปลอม อันนี้สไปเดอร์แมนไหนไหนโดดดิสไปเดอร์แมนเหรอ ระวังขาหักนะสไปเดอร์แมนอย่าโดดนะ
Okay.
สไปเดอร์แมนน้อยอันนี้ลูกสไปเดอร์แมนหรือเปล่าฮะ
Okay.
อันนี้เป็นรังผึ้งเหรออันนี้ผึ้งน้อย ผึ้งน้อยกำลังปีนอันนี้ผึ้งน้อยผึ้งตัวเมีย อันนี้ผึ้งกระเทย
อะไร
เป็นสไปเดอร์แมนเหรอ
Okay.
แล้วพึ่งน้อยก็จะเรียนปีน
เอาผึ้งลงแล้วผึ้งบินดิผึ้ง ผึ้งน้อยบินดิ บินดิผึ้งน้อย
คุณนายยินดีจังเลย
ไปเล่นซ่อนแอบกันนะ
กับพ่อหนุ่มอ่ะ
ไปแอบเร็ว
อยากเป็นกับพ่อ
ไม่ได้เดี๋ยวพ่อเป็นให้เดี๋ยวหนูไปแอบนะเดี๋ยวพ่อจะตามหานะนับหนึ่งถึงสิบนะ โอเคไหม หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบเริ่มหาแล้วนะ อยู่ไหนกันวะ ใต้เรือก็ไม่มี ไปดูที่ปลาฉลามดีกว่าปลาฉลามกินไปหรือเปล่าวะ ปลาฉลามกินคนหรือเปล่าวะ เฮ้ยใครอ่ะเอ้าหายหายไปไหนเฮ้ยลินินโดนจับได้แล้ว แฮะ
Okay.
เหลือยูโรคนนึง ยูโรอยู่ไหนวะ ทำไมมันแอบดีจังวะ ยูโรไปไหนวะ เอาไอ้เฟิร์น เอาไม่ได้เล่นเหรอ
Okay.
ยูโรไปไหนวะ ยูโรไปไหนวะ ดูใต้อุโมงค์ดิ ยูโรอยู่นี่ไหม ไม่เห็นมีเลยยูโรไปแอบไหนวะ ยูโร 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 ยูโรอยู่ไหน ยูโรไปไหนเนาะเฮ้ยเจอแล้วนี่ไงโดนจับแล้วเป็นยูโร
Nope.
ใครเป็นน่ะ
เป็นยูโร
Okay.
ใครเป็นน่ะ
ยูโรไปนับหนึ่งถึงสิบเลยไป
นะ
โอ้ย
บังได้ลิน
หนึ่งสองสามสี่ห้า แอบแอบให้ดีนะฉันจะไปแล้วนะเฮ้ยเจอลินิน
Okay.
ลินินโดนจับได้แล้ว
Nope.
เหลือยูโรอีกคนนึง นี่เธอ เห็นยูโรไหม ไหน อยู่ไหนนะ
Nope.
จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อน ไม่เห็นมีใครเลยลินิน นู่นไงนู่นไงนู่นไงเจอมันแล้วเจอมันแล้ว
Okay.
เฮ้ยทำอะไรอะ ยูโร เจอแล้วไปเป็นยูโรต่อเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ยังไม่ได้ไปแอบเลย
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบแปดสิบเก้า
มันคงไม่เห็นเราหรอกเราหายตัวได้
โอ้พี่หนุ่ม
ยูโรโอ้ยไม่เห็นเห็นได้ยังไง หายตัวแล้วเนี่ย
บังนี่เลย
ไปหาลินินแล้ว โอ้ย
บังนี่เลย หายตัวแล้ว
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เหนื่อยแล้วนะครับเราก็จะได้ไปกินข้าวเที่ยง ขอฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งน้องลินินด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่บ๊ายบายแล้วเนี่ยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออเอ็กรอดิ เฮ้
เอ็กกระโดดทำไมอ่ะ
<laughs>